ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel วันนี้นะครับผม MiwDopper Channel จะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับ 7 ผักและผลไม้บำรุงไต มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ 1 นะครับกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีนะครับจัดเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำ ไม่เพิ่มภาระให้กับไตนะครับ ทั้งยังมีกรดฟอลิก วิตามินซี ไฟเบอร์ พร้อมสรรพคุณช่วยขับสารพิษ และกรดยูริกออกจากร่างกายของเราได้อีกด้วยนะครับ 2 นะครับ บวบ บวบนะครับเป็นผักที่มีไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำอยู่ในปริมาณมาก มีคุณสมบัติช่วยดักจับและเจือจางสารพิษตกค้างในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มปริมาณและน้ำหนักอุจจาระ จึงกระตุ้นให้ร่างกายของเรา ขับของเสียได้อย่างเร็วขึ้น และแก้ปัญหาท้องผูกได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ 3 นะครับ แตงกวา แตงกวานะครับจัดเป็นผักฉ่ำน้ำ แตงกวาเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินที่หลากหลาย และยังเป็นผักที่มีไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำอยู่ในตัวอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับจึงมีคุณสมบัติในการดักจับ และกำจัดของเสียตกค้างในร่างกายออกอีกเช่นกันเลยนะครับ 4 นะครับ กระเทียม กระเทียมนะครับเป็นแหล่งที่ดีของแมงกานีส ซัลเฟอร์ วิตามินซี วิตามิน B6 และยังจัดเป็นเครื่องเทศเพิ่มรสชาติให้กับอาหารของเราอีกด้วยนะครับ ช่วยใน เรื่องของอาหารให้อร่อยขึ้น มีรสชาติเข้มข้นขึ้น ดังนั้นจึงช่วยลดการใส่เครื่องปรุงอาหารได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับกระเทียมยังมีสารอัลซิลีนนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และเชื้อรา มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงโรคไต โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะครับ และโรคความดันโลหิตสูง รวมทั้งช่วยลดการอักเสบต่างๆ ภายในร่างกายของเราอีกด้วยนะครับ 5 นะครับ สับปะรด สับปะรดนะครับเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ ผู้ป่วยโรคไตสามารถรับประทานสับปะรดได้นะครับ และคนที่ยังไม่เป็นป่วยโรคไตก็สามารถรับประทานสับปะรดก็ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆ ได้นะครับ เพราะมีเอนไซม์บรอมีเลนนะครับ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะแก้ขัดเบา ลดอาการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ด้วยนะครับ ช่วยป้องกันการเกิดนิ่ว อีกทั้งยังมีไฟเบอร์สูง มีวิตามินซีสูง และมีแมงกานีสสูงด้วยอีกด้วยนะครับ 6 นะครับบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระชนิดแอนโทไซยานิน และยังเปี่ยมไปด้วยวิตามินและธาตุต่างๆ ที่ดีต่อสุขภาพอีกหลายชนิดเลยนะครับ มีคุณสมบัติช่วยป้องกันเซลล์ ช่วยลดการทำลายของเซลล์ต่างๆ ในร่างกายนะครับ และบลูเบอร์รี่นะครับยังเป็นผลไม้ที่ให้ความรู้สึกสดชื่น กินแทนน้ำหวานนะครับ ของหวานอื่นๆ ที่อาจจะเพิ่มปัจจัยเสี่ยงต่อโรคไตได้อีกด้วยนะครับ 7 นะครับองุ่นแดงองุ่นแดงนะครับ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระชนิด ฟลาโวนอยด์และยังมีวิตามินซีสูง จึงช่วยต้านการอักเสบ นอกจากนี้นะครับในองุ่นแดงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อเรียกว่าเลสเวอราทอลนะครับที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ ป้องกันโรคเบาหวาน และลดความเสี่ยงความจำเสื่อมได้อีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 7 ผักและผลไม้บำรุงไต หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ